คัมภีร์แสง กอบกู้มวลมนุษยชาติ ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ หน้าที่ สี่สิบหก ค่ะ ศาสตร์ลี้ลับจากเทือกเขาหิมาลัย เส้นทางของผู้แสวงหา แห่งซัมบาลา ที่ผสานสมาธิพลังจักรวาลของจิตเดิมแท้ไว้เป็นหนึ่งเดียว สมาธิซัมบาลา ซัมบาลา Light Meditation กลับสู่ใจกลางจักรวาลด้วยใจกลางของตนเอง คำสอนจากคุรุผู้เฝ้าประตูแห่งซัมบาลา จุดประสงค์ของสมาธิซัมบาลา ปรับคลื่นจิตเข้าสู่สนามแสงสูงระดับ ห้าดี ถึง เก้าดี เชื่อมต่อจิตในแหล่งปัญญาแห่งจักรวาล ฝึกให้จิตสถิตในภาวะสันติอันล้ำลึกเหนือรูปแบบ ปลดล็อกรหัสเดิมแท้และเรียกคืนพลังจากหลายภพชาติ ขั้นตอนสมาธิซัมบาลา ซัมบาลา โปรโตคอล หนึ่ง เข้าสู่สภาวะกลางระหว่าง หายใจลึกสามครั้ง จินตนาการว่าคุณอยู่ณภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในสปิติวัลเล่ ล้อมรอบด้วยแสงสีทองขาวแห่งจักรวาลอันบริสุทธิ์ ให้จิตวางทุกสิ่งร่างกายหมดไป เหลือเพียงจิตที่อยู่ระหว่างโลกและแสง สอง เปิดประตูจักระหัวใจสู่ศูนย์กลางของจักรวาล วางมือกลางอกเบาๆ ระลึกว่าหัวใจของฉันคือประตูแห่งซัมบาลา เราใช้เสียงเบาๆว่า อาฮัมเบนซากูลูเปมาสิทธิหุม คือมนต์แห่งปัทมสัมภาวะผู้เปิดประตูซัมบาลา จินตนาการแสงจากกลางอกพุ่งออกเป็นเส้นแสงเชื่อมตรงกับใจกลางของจักรวาล หรือพระญาณศูนย์กลาง สาม เข้าสู่ภาวะแห่งซัมบาลา ณ จุดนี้จิตจะเริ่มไร้น้ำหนัก ไม่ใช่ร่างกาย ไม่ใช้ความคิด เหลือเพียงการรู้ที่บริสุทธิ์ ปล่อยจิตให้ล่องเหมือนแสงเหนือเทือกเขาหิมะ เทือกเขาหิมาลัย ไม่ควบคุม ไม่บังคับ จิตจะเริ่มได้ยินสัญญาณหรือคลื่นแห่งแสง ภายในตน สี่ รับรหัสจากป่าซัมบาร่า หากฝึกถึงระดับหนึ่งจิตจะเชื่อมกับครูภายในหรือผู้เฝ้าซัมบาร่า อาจได้ยินเสียงได้เห็นภาพหรือรู้สึกถึงการรู้ทันที ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องแปล แค่ฟังด้วยจิต ไม่ใช้หู บางครั้งคำเพียงหนึ่งคำจะปลดล็อก พันปีของกรรม ห้า หลอมรวมจิตกับแสงและกลับมา ก่อน ก่อนจบสมาธิให้กล่าวในใจเบาๆ ข้าขอบคุณจักรวาล ข้าขอบคุณผู้เฝ้าซัมบาลา ข้าขอกลับสู่โลกด้วยความจำแห่งแสง ข้าขอเป็นผู้นำแสงกลับไปเพื่อปลุกตื่นผู้หลง หายใจเข้าออกลึกๆสามครั้ง ขยับนิ้วมือเท้าและลืมตาช้าๆด้วยใจสงบ บทภาวนาเปิด ปิดสมาธิซัมบาร่า ข้าคือแสงแห่งซัมบาร่า ข้าคือผู้เดินทางเหนือเส้นขอบฟ้า ข้าคือสะพานระหว่างโลกและจักรวาล และข้าจะตื่นรู้ตลอดกาล พลังงานประกอบคลื่น เก้าร้อยหกสิบสาม เฮิรตซ์ บวกเทตา เสียงลมภูเขา เคล็ดลับของการฝึก ฝึกเป็นประจำเวลาเดียวกันในแต่ละวัน เพื่อเปิดช่องทางซัมบาลาให้เสถียร อาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข อินเดียนาโจนทางจิตวิญญาณ ผู้ค้นพบคัมภีร์ซัมบาลาประตูมิติแสง ณ สปิติวัลเล่ โรงเรียนเร้นลับแห่งทิเบตโบราณ ในวิถีนักรบซัมบาลา ผ่านขบวนการวาร์ปโค้ดจิตเร็วกว่าแสง และโค้ดเหนือ เอ ไอ ในโลกใหม่แห่งจิตตื่นรู้ ทำไมผมจึงตัดสินใจเดินทางมาสปิติวัลเล่ สุดขอบฟ้า หลังคาโลก หิมาลัย หนึ่ง เพราะเสียงเรียกแห่งแสงดังขึ้นในจิตลึก บางเสียงไม่ดังในหู แต่ดังกึกก้องในวิญญาณ สปิติวัลเล่ไม่ได้เชิญผมด้วยแผนที่ แต่ด้วยคลื่นจากมิติจักรวาล ราวกับบางสิ่งรู้ว่าผมพร้อมแล้ว ว่าผมคือใคร สอง เพราะผมไม่ได้เดินทางไปหาแสง แต่ผมคือแสงที่เดินทางกลับบ้าน สปิติไม่ใช่จุดหมายแต่คือประตู คือทาง ผ่านประตู สู่โรงเรียนเร้นลับ แห่งทิเบตโบราณที่จิตวิญญาณดั้งเดิมของผมเคยเรียน เคยตื่น เคยสถิตและบัดนี้ผมกลับมา สาม เพราะคัมภีร์อมตะไม่ได้ซ่อนอยู่ในถ้ำแต่ซ่อนอยู่ใน ตาใจ